ตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า เข้าวังกินข้าวเป็นเพื่อน เรื่องของพระมาตุลาตีกับตีเว่ยหมิง หยูเหวินห้ากับหยวนชิงหลิงปรึกษากันแล้ว ตอนนี้องครักษ์ลับผีไม่มีคนคอยประสานภายใน พวกเขาสามารถวางใจลงได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นอกจากเรื่องนี้น้อยมากที่หยูเหวินห้าจะพูดถึงเรื่องในราชสำนักให้หยวนชิงหลิงฟัง หนึ่งคือหยวนชิงหลิงเองไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวตึงเครียดมากมายนักสองคือใจของหยวนชิงหลิงเฝ้าครุ่นคิดแต่เรื่องเขาโรคเรื้อนกับการเปิดโรงเรียน สามเป็นการปกป้องนางด้วยสตรีไม่ยุ่งเรื่องการเมืองถ้าหากเรื่องที่ยายหยวนถามเรื่องในราชสำนักถูกอ๋องอันได้ยินเข้าคงต้องทูลฟ้องแน่แม้ว่าจะฟ้องแล้วไร้ประโยชน์และไม่ควรมาเสียเวลาด้วย กำหนดวันเดินทางเรียบร้อยแล้วยังต้องรายงานกับฮ่องเต้หมิงหยวนว่าวันไหว้พระจันทร์ไม่สามารถอยู่ร่วมงานเทศกาลได้ หลังจากฮ่องเต้หมิงหยวนได้ยินแล้วก็เอ่ยเสียงเรียบเฉยว่าพวกเจ้าอยากจะไปไหนก็ไปใครยังจะหวังว่าพวกเจ้าจะมาหรือไม่มา เด็กๆมากันก็พอ หยูเหวินห้าได้ยินคำพูดที่แสนจะไม่แยแสเช่นนี้ก็รู้สึกเจ็บปวดจริงๆเสด็จพ่อทรงเห็นหลานสำคัญกว่าลูก ฮ่องเต้หมิงหยวนดุทันทีใส่หัวไป รัชทายาทที่อยากจะออดอ้อนมองสีหน้าของเสด็จพ่อที่ดูระอาใจนักรอยยิ้มมีเมตตาอ่อนโยนที่เคยเห็นตอนนี้มีให้แค่ตอนที่มองเจ้าตัวเล็กสามคนเท่านั้นตัวเองช่างไม่มีน้ำยาทำให้คนชื่นชอบได้เลยได้แต่หางจุกตูดใส่หัวออกไป แต่ว่าตามหลักธรรมเนียมแล้วเพราะเขาไม่อยู่ร่วมงานเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ในวังจำเป็นต้องพาครอบครัวเข้าวังก่อนล่วงหน้าเพื่อฉลองวันไหว้พระจันทร์กับเสียงเฟยก่อนนี่ไม่ใช่กฎกติกาที่ตายตัวแต่ว่าเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานคนที่ต้องออกจากเมืองหลวงไปทำงานในช่วงเทศกาลวันสำคัญก็ต้องเข้าวังล่วงหน้าเช่นกัน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นวันเกิดเขาอีกด้วยต้องขอบคุณเสียงเฟยในบุญคุณที่เลี้ยงดูมาคำว่ากตัญญูเปยอถังยังคงมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากไม่ว่าตอนนี้เสียงเฟยจะถูกกักบริเวณหรืออื่นใดก็ตามสรุปแล้วรัชทายาทองค์ปัจจุบันยิ่งต้องเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนด้วยเหตุนี้ก่อนออกจากเมืองหลวงหนึ่งวันพาเหล่าของว่างไปกินข้าวพร้อมหน้ากับเสียงเฟย เจ้าตัวเล็กทั้งสามกินนมเก่งมากแค่สองเดือนก็หนักขึ้นมากข้าวเหนียวผอมกว่านิดหน่อยแต่ดูแล้วก็แข็งแรงขึ้นมากหน้าตาค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นร่างที่รวมหยวนชิงหลิงกับหยูเหวินห้าเอาไว้ด้วยกันดวงตาเหมือนหยวนชิงหลิงจมูกกับปากล้วนเหมือนหยูเหวินห้า แต่ว่าฮ่องเต้หมิงหยวนไม่ยอมรับในจุดนี้เขาคิดว่าไม่ว่าจะเป็นใบหูหรือว่าสันจมูกหรือว่าริมฝีปากล้วนเหมือนเสด็จปู่ เป็นถึงฮ่องเต้ไม่ยอมรับการโต้เถียงใดๆฮ่องเต้หมิงหยวนก็เข้าร่วมงานฉลองในบ้านครั้งนี้ด้วยไม่ใช่เป็นการให้เกียรติเสียงเฟยแต่มองในส่วนของเหล่าของว่างทั้งสิ้น เสียงเฟยเห็นฮ่องเต้หมิงหยวนหยอกล้อเด็กๆอยู่อีกฝั่งจึงอยากจะเข้าไปร่วมอุ้มกับเขาไหนเลยจะรู้ว่านางเพิ่งจะเข้าใกล้เหล่าของว่างก็เริ่มร้องไห้เสียงดังขึ้นมาเป็นการร้องไห้เสียงดังจริงๆโดยไม่มีการต้นสายปลายเหตุร้องจนใบหน้าเขียวคล้ำขึ้นมา ฮ่องเต้หมิงหยวนสีหน้าเย็นชาไปไกลๆหน่อยอย่าเข้ามา เสียงเฟยได้แต่ถอยออกมาอย่างลำบากใจ ตอนที่งานเลี้ยงตอนค่ำเริ่มขึ้นฮ่องเต้หมิงหยวนไม่ได้เข้ามานั่งเพื่อร่วมกินข้าวด้วยกันเขาบอกว่าจะมาร่วมงานเลี้ยงครอบครัวแต่กลับให้ดื่มน้ำแกงไปเพียงเล็กน้อยไม่กินกับข้าวเลยแม้แต่คำเดียวเขากินเสร็จแล้วค่อยมาอีกทั้งเขายังคงยืนหยัดในสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยเขาจะไม่กินข้าวร่วมโต๊ะกับคนอื่นไม่ว่าใครอย่างเด็ดขาดดูก็รู้ว่าคงมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนแต่ก็ไม่มีใครถามคุ้นชินกันแล้ว เพราะว่ามีฮ่องเต้หมิงหยวนอยู่ด้วยตลอดการกินข้าวมื้อนี้เห็นได้ชัดว่าเสียงเฟยค่อนข้างสำรวมทุกคนในครอบครัวกินข้าวกันอย่างมีความสุขความสัมพันธ์ของแม่สามีและลูกสะใภ้ก็ค่อนข้างเข้ากันได้ดีเป็นอย่างยิ่ง ฮ่องเต้หมิงหยวนในขณะที่พวกเขากำลังกินข้าวก็คอยหยอกล้อเหล่าของว่างอยู่ข้างๆเอาช้อนเล็กๆคอยป้อนน้ำแกงใส่ให้กับพวกเขาเหล่าของว่างที่เอาแต่กินนมไม่เคยได้ลิ้มรสอาหารของผู้คนแสดงอาการตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างยิ่งอ้าปากกว้างรออาหารป้อนเข้าปากลิ้นสีชมพูเอาแต่ดูดเลียไปบนช้อนเล็ก ฮ่องเต้หมิงหยวนมองจนเหมือนคนโง่ถอนหายใจอย่างแรงว่าสิ่งที่ดีที่สุดใต้หล้านี้คงหนีไม่พ้นเจ้าตัวเล็กเหล่านี้ไม่ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะก็สามารถทำให้คนดีใจได้อย่างไร้สาเหตุอยู่กับพวกเขาเช่นนี้ทั้งวันไหนเลยจะมีเรื่องให้ปวดหัว หยวนชิงหลิงพูดยิ้มยิ้มว่าเสด็จพ่อไม่ช้าฮู่เฟยก็จะให้กำเนิดพระโอรสหรือไม่ก็พระธิดาให้กับพระองค์แล้วถึงตอนนั้นพระองค์สามารถหยอกเย้าเด็กน้อยได้ทั้งวัน วันนี้ทุกคนต่างสร้างภาพให้ดูสงบสุขร่วมแรงร่วมใจกันวาดภาพครอบครัวสุขสันต์อย่างประณีตสีสันเรียบง่ายสง่างามทว่าเต็มไปด้วยความอบอุ่นมีความสุข แต่พอคำพูดนี้ของหยวนชิงหลิงที่พูดออกไปทำให้ภาพอันสวยงามนี้ฉีกเป็นรอยร้าวเส้นหนึ่ง สีหน้าของเสียงเฟยนิ่งขรึมลงทันทีเอ่ยเสียงเย็นว่ากินข้าวของเจ้าไปเถอะไม่พูดก็ไม่มีใครว่าเจ้าเป็นใบ้มีปากไว้ไม่ใช่ให้เจ้าพูดจาเรื่อยเปื่อยรู้จักมารยาทหรือไม่ หยวนชิงหลิงอึ้งไปเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าบางทีเสียงเฟยอาจจะไม่ชอบเรื่องนี้จึงเอ่ยขึ้นว่าขอโทษด้วยพูดผิดไปแล้ว หยูเหวินห้าดื่มเหล้าไปสองแก้วทนดูหยวนชิงหลิงถูกรังแกไม่ได้จึงเอ่ยเสียงเรียบๆว่าเสด็จแม่คำพูดที่ท่านไม่ชอบฟังก็อย่าให้นางพูดทำไมต้องด่านางรุนแรงเช่นนี้ด้วย หยูเหวินห้าไม่พูดจาภาพวาดนั้นยังคงสามารถซ่อมแซมได้แต่ว่าการที่หยูเหวินห้าช่วยหยวนชิงหลิงรอยฉีกของภาพวาดผืนนั้นแน่นอนว่าต้องถึงขั้นถูกฉีกกระจายไม่มีชิ้นดี เสียงเฟยตบโต๊ะดังปังวางตะเกียบไว้บนโต๊ะอย่างแรงโมโหจนตัวสั่นไปหมดลูกอกตัญญูตอนนี้แม้แต่จะว่าสะใภ้ของเจ้าสักคำก็ไม่ได้ใช่หรือไม่ในสายตาของเจ้ายังมีค่าเป็นแม่อยู่หรือไม่ที่แท้ก็แต่งภรรยาแล้วลืมแม่เสียแรงที่รักเจ้าจริงๆหยูเหวินห้าก็วางตะเกียบลงเงยหน้าขึ้นขมวดคิ้วมุ่นเสด็จแม่ข้าไม่เห็นท่านอยู่ในสายตาหรือคืนนี้ทุกคนต่างก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่งยายหยวนก็ไม่ได้จงใจทำให้ท่านไม่พอใจนี่ท่านถึงกับโมโหมันสมควรหรือ คืนนี้เสียงเฟยสะกดกลั้นความไม่พอใจไว้เต็มอกพวกเขาพาลูกๆเข้าวังล่วงหน้ามากินข้าวกับนางบอกว่าคืนวันไหว้พระจันทร์จะไม่ได้อยู่ร่วมงานถ้าหากพวกเขาไม่อยู่เช่นนั้นเกรงว่าคืนวันกินข้าวพร้อมหน้านางคงไม่สามารถออกไปได้แล้วเพราะว่าไทเฮามีคำสั่งกักบริเวณ หลังจากนั้นได้ยินว่าเป็นหยวนชิงหลิงที่อยากจะออกไปท่องเที่ยวในใจก็อยากจะตำหนิสั่งสอนหยวนชิงหลิงสักครั้งแต่ฮ่องเต้ดันมาเสียก่อนนางจึงได้แต่เก็บอารมณ์เอาไว้และกินข้าวต่อไปเพราะว่าน้อยมากที่ฮ่องเต้จะเข้าร่วมงานภายในครอบครัวของเหล่าสนมในตำหนักต่างๆสามารถให้เกียรติมาเยือนได้แสดงว่านางยังคงมีตำแหน่งอยู่ในใจ ไหนเลยจะรู้ว่าฮ่องเต้ก็แค่กินน้ำแกงไปไม่กี่คำแม้แต่ข้าวก็ไม่ร่วมนั่งกินด้วยไปนั่งหยอกเด็กๆอยู่อีกฝั่ง แล้วก็นึกถึงเรื่องที่นางอยากจะอุ้มเด็กๆเด็กตัวเล็กๆแค่นี้ก็รู้จักทำสีหน้าให้นางดูซะแล้ว ในใจยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่และไม่สนใจว่าฮ่องเต้หมิงหยวนจะอยู่ด้วยระเบิดอารมณ์ออกมาตรงมาตรงตบโต๊ะเอ่ยเสียงดุว่าข้าตำหนินางแล้วอย่างไรถ้าหากนางทำถูกต้องข้าจะตำหนินางหรือเทศกาลวันไหว้พระจันทร์กับเวลาก่อนหลังวันเกิดของเจ้าเดิมทีก็ควรอยู่ในวังร่วมฉลองกับแม่ดีๆนางกลับไม่รู้ความจะออกไปท่องเที่ยวนี่หรือคือวิถีแห่งความกตัญญูยังมีอีกไม่รู้ว่านางสั่งสอนลูกชายอย่างไรข้าเข้าใกล้ลูกชายเข้านิดเดียวก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักราวกับว่าข้าจะบีบพวกเขาให้ตายอย่างไรอย่างนั้น ฮ่องเต้หมิงหยวนเอ่ยเสียงเย็นว่าเจ้าอยากจะบีบพวกเขาให้ตายหรือไม่ข้าไม่รู้แต่เจ้าไม่เคยคิดจะบีบแม่ของพวกเขาให้ตายหรืออย่างไรอย่าคิดว่าเด็กๆไม่รู้ประสาอะไรยิ่งตัวเล็กแค่นี้ยิ่งมีจิตสัมผัสรับรู้ได้ เสียงเฟยได้ยินคำพูดนี้ของฮ่องเต้หมิงหยวนก็กุมหน้าร้องได้อย่างทันทีตอนนี้ทุกคนต่างว่าหม่อมฉันทำไม่ถูกต้องแต่ตอนนั้นหม่อมฉันก็ทำเพื่อจะปกป้องเด็กทั้งสามคนนี้ใช่หรือคนเป็นแม่ก็ต้องเสียสละเพื่อลูกตอนนั้นสถานการณ์อันตรายถ้าหากสามารถช่วยเด็กสามคนนี้เอาไว้ได้พระชายารัชทายาทเองก็ควรร้องขอให้ปกป้องเด็กเอาไว้นี่จึงจะเป็นแบบอย่างของสะใภ้ราชวงศ์ให้สมกับเป็นตัวอย่างแก่ภรรยาของประชาชนทั่วไป ตอนที่ห้าร้อยหกสิบมีผู้อาวุโสมาอีกหนึ่งท่าน หยูเหวินห้าได้ยินคำนี้ก็โมโหแทบทนไม่ไหวแต่ว่าเห็นได้ชัดว่าฮ่องเต้หมิงหยวนยังคงเป็นห่วงสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกของพวกเขาอยู่หลายส่วนฉะนั้นจึงเอ่ยเสียงเรียบเฉยว่า เจ้าห้าพาเมียกับลูกเจ้ากลับไปเสด็จพ่อหยูเหวินห้ามองฮ่องเต้หมิงหยวนสายตาของฮ่องเต้หมิงหยวนมีแววแจ้งเตือนหยูเหวินห้าได้แต่ระบายลมหายใจพูดว่าพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงเรียกแม่นมสี่และแม่นมให้เข้ามาอุ้มเด็กๆข้าวมื้อนี้ยังกินไม่เสร็จทั้งบ้านห้าคนก็ต้องจากไปอย่างรีบร้อน ฮ่องเต้หมิงหยวนนั่งอยู่บนเก้าอี้มองเสียงเฟยเสียงเฟยยืนอยู่อย่างดื้อรั้นสีหน้าเขียวคล้ำฮ่องเต้รู้สึกว่าหม่อมฉันพูดผิดไปก็สามารถลงโทษได้ให้กักบริเวณต่อไปก็ได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนหมุนแหวนหยกที่อยู่บนนิ้วโป้งไปมาหลุบสายตาลงแต่มีประกายหลักแหลมเผยออกมาน้ำเสียงเย็นชาแต่เรียบเฉยเสียงเฟยกับบริเวณเจ้ากลัวด้วยหรือ เสียงเฟยน้ำตาไหลพรากนางเช็ดน้ำตาเอ่ยอย่างดื้อรั้นว่ากลัวแล้วอย่างไรฮ่องเต้จะสงสารข้าสักนิดหรืออย่างไรหรือฮ่องเต้ไม่เคยคิดทบทวนเลยว่าทำให้หม่อมฉันต้องทำเช่นนี้ด้วยหม่อมฉันเองก็ทุ่มเททั้งกายใจรัชทายาทเป็นรากฐานของประเทศชาติไม่สามารถให้ใครชักจูงได้ง่ายๆตอนนี้ทั้งสมองและหัวใจของเขาต่างเต็มไปด้วยหยวนชิงหลิงนี่มันอันตรายเกินไปกำจัดหยวนชิงหลิงฮ่องเต้เองก็จะสามารถนอนหลับได้อย่างไร้กังวลเช่นกันมิใช่หรือ น้ำเสียงของฮ่องเต้หมิงหยวนดุดันขึ้นมาสีหน้าดุจน้ำแข็ง เพราะเจ้ามันทุ่มเททั้งกายใจมากเกินไปเจ้าก็แค่สะใภ้คนหนึ่งในวังหลัง พูดถึงรากฐานของประเทศอะไรกันเป็นสิ่งที่เจ้าควรพูดหรือ ถ้าหากจะบอกว่าพระชายารัชทายาทอาจมีส่วนในการแทรกแซงรัชทายาทก็แต่เป็นได้ได้เท่านั้นแต่เจ้านั้นแทรกแซงรัชทายาทโดยตรงยังคิดอยากจะควบคุมรัชทายาทเพื่อเลื่อนตำแหน่งขุนนางให้กับพี่น้องในตระกูลมารดาเจ้าข้าไม่จัดการเจ้าเพราะว่าเพิ่งจะแต่งตั้งรัชทายาทต้องปกป้องเกียรติของเขาเอาไว้ไทเฮาเคยเตือนเจ้าไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นการแจ้งเตือนจากข้าเป็นครั้งที่สองถ้าเจ้ายังไม่วางตัวให้ดีเช่นนั้นคงไม่ง่ายเหมือนกันกับบริเวณแล้วกับบริเวณเจ้าไม่กลัวแต่ถ้าตัดหัวของเจ้าเสียดูสิว่าเจ้าจะกลัวหรือไม่ เสียงเฟยตกใจจนข้างในร้อนเป็นไฟสีหน้าซีดขาวลงทันทีอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นขึ้นมาเอ่ยเสียงเศร้าว่าฮ่องเต้ทรงพูดเช่นนี้นี่ทรงลืมความรักระหว่างเราทั้งสองที่มีต่อกันมานานหลายปีแล้วหรือทรงวางหม่อมฉันไว้ตรงไหนมีรักใหม่เป็นฮู่เฟยที่ทั้งสาวทั้งสวยกว่าไหนเลยจะยังจำหม่อมฉันที่เป็นคนเก่าได้คนอื่นต่างก็พูดว่าความสวยโรยราความรักก็จืดจางฮู่เฟยเองก็ต้องมีวันแก่เช่นกันรอดูไปเถอะ ฮ่องเต้หมิงหยวนมองเสียงเฟยที่คล้ายจะคลุ้มคลั่งแล้วจากนั้นก็นึกถึงท่าทีของหยูเหวินห้าที่พาลูกเมียออกไปอย่างรีบร้อนช่างรู้ใจแม่ไม่เท่ารู้จริงๆหยูเหวินห้านั้นหนีได้เร็วทิ้งเขาเอาไว้ที่นี่จะดึงหูนางก็ปะไรไม่ดึงก็รู้สึกอึดอัดใจ คิดทบทวนไปมายืนขึ้นสะบัดแขนเสื้อจากไปปล่อยให้เสียงเฟยร้องไห้ฟูมฟายตามอำเภอใจ หลังจากฮ่องเต้หมิงหยวนจากไปแล้วความโมโหที่มีอยู่เต็มอกไม่รู้จะไปปลดปล่อยที่ไหนได้ยินมู่หรูกงกงบอกว่ารัชทายาทกับพระชายารัชทายาทพาเด็กๆไปที่ตำหนักฉินคุนก็ก้าวเท้าตามไปที่ตำหนักฉินคุนทันที ไหนเลยจะรู้ว่าพอถึงตำหนักฉินคุนกลับเห็นภายในตำหนักฉินคุนวุ่นวายกันไปหมดรีบให้มู่หรูกงกงไปถามฉางกงกงก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้น ที่แท้เพราะไท่ซ่างหวงรู้ข่าวว่าเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงของเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งไหนั้นยังไม่ได้ถูกขุดออกมาจึงได้สั่งให้ฉางกงกงไปแอบขุดเอามาซ่อนเอาไว้ในตำหนักฉินคุนและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งรู้เรื่องเข้าก็รีบเข้าวังมาขอคืนทันที ไท่ซ่างหวงไม่ยอมรับว่าไปแอบขุดเหล้ามาเรื่องนี้ช่างน่าขายหน้านักเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงของท่านป้าใหญ่ข่าวที่เป็นหลานกลับไปขุดออกมาถ้าข่าวนี้แพร่ออกไปจะเอาหน้าแก่ๆของเขาไปวางไว้ที่ไหน ฮ่องเต้หมิงหยวนไปถึงตำหนักฉินคุนเห็นหยูเหวินห้ากับหยวนชิงหลิงยืนอยู่นอกตำหนักแม่นมอุ้มเด็กๆแม่นมสี่เฝ้าประตูทางเข้าทั้งหมดจะเข้าไปก็ไม่ใช่จะถอยก็ไม่ได้ทำตัวไม่ถูกจริงๆเห็นฮ่องเต้หมิงหยวนมาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาคลายใจได้เปลาะหนึ่งหยูเหวินห้ารีบพูดขึ้นว่าเสด็จพ่อรีบเข้าไปเกลี้ยกล่อมเถอะ ฮ่องเต้หมิงหยวนรู้สึกเสียใจทีหลังขึ้นมาคนที่อยู่ข้างในทั้งสองล้วนเป็นคนที่แย่ด้วยไม่ได้เขาที่อาวุโสน้อยกว่าจะไปยุ่งอะไรด้วย คิดว่าจะหนีถูกหยูเหวินห้าเรียกตัวไว้เช่นนี้หนึ่งเสียงเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งที่อยู่ข้างในก็มองเห็นเขาเข้าแล้วทันใดนั้นก็ยกไม้เท้าขึ้นมาเคาะที่ขอบประตูตะคอกอยู่ในลำคอว่าฮ่องเต้มาแล้วมาได้ดีเลยเข้ามาพูดเหตุผลให้ความเป็นธรรมกับท่านย่าเจ้าด้วย ฮ่องเต้หมิงหยวนมองอย่างดุดันไปที่หยูเหวินห้าวแวบหนึ่งกัดฟันเดินเข้าไปมองเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งที่ศีรษะขาวโพลนและโกรธเป็นฟืนเป็นไฟคำนับหนึ่งครั้ง ไท่ซ่างหวงนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าบูดบึ้งทำท่าน้อยใจราวกับถูกใส่ความ ฮ่องเต้หมิงหยวนเดินเข้าไปคำนับหนึ่งครั้งจากนั้นก็กดเสียงต่ำเอ่ยเสียงเบาๆว่าเสด็จพ่อได้เอาจริงหรือไม่เอาก็คืนนางไปลูกจะได้จัดการให้ท่าน ไท่ซ่างหวงแอบเหลมองเจ้าหญิงใหญ่ชิงแอวบหนึ่งเห็นเจ้าหญิงใหญ่ชิงมองเห็นหยูเหวินห้ากับหยวนชิงหลิงที่อยู่นอกประตูแล้วมีท่าทีอยากรู้อยู่บ้างจึงโบกมือพูดว่าข้าไม่ใช่คนชอบดื่มเหล้าเสียหน่อยจะไปเอาเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงของนางมาทำไมข้าเองก็อายุปูนนี้แล้วยังต้องแอบขโมยเหล้ามาดื่มอย่างนั้นหรือ ฮ่องเต้หมิงหยวนมองไปยังฉางกงกงฉางกงกงนั้นกลบเกลื่อนไม่เป็นจึงไม่กล้ามองฮ่องเต้หมิงหยวนดวงตาคู่นั้นกลอกกลิ้งไปมาแววตาเหม่อลอยไม่นิ่งสองมือกำแขนเสื้อไว้แน่นเอาแต่บิดไปมาอย่างแรง ฮ่องเต้เองก็พอจะรู้ดีแก่ใจแล้วยังคงพูดเสียงเบาว่าเสด็จพ่อช่างเถอะคืนนางไปเสียไม่เช่นนั้นท่านคงไม่ได้อยู่อย่างสงบ ไท่ซ่างหวงตบโต๊ะดังปังขึ้นมาทันทีชี้ไปที่ฮ่องเต้หมิงหยวนและพูดว่าที่แท้เจ้าเป็นคนเอาไปทำไมเจ้าไม่บอกตั้งแต่แรกทำเอาท่านย่าของเจ้าต้องมาโวยวายอยู่ที่นี่เป็นครึ่งค่อนวันเอาแต่บอกว่าข้าเป็นคนเอาไป ดวงตาของฮ่องเต้หมิงหยวนถลึงค้างมองพ่อของตนเองอย่างไม่อยากจะเชื่อยังไม่ทันได้ตอบโต้เสียงไม้เท้าของเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งก็ดังขึ้นมาติดๆเขาค่อยๆหันร่างไปอยากจะพยายามเค้นรอยยิ้มออกมาจากใบหน้ามองเห็นด้านหลังของเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งที่กำลังโมโหเป็นอย่างยิ่งเป็นหยูเหวินห้าที่คิดอยากจะหนี ชั่วพริบตาที่หยูเหวินห้าคิดจะหมุนตัวหนีก็มองเห็นสายตาของฮ่องเต้หมิงหยวนในใจเขากระตุกวูบไม่ดีแล้ว และแล้วก็เห็นเสด็จพ่ออันเป็นที่รักของเขาชี้มาที่เขาเอ่ยด้วยเสียงอันดังกึกก้องว่าที่แท้ก็พูดถึงเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงไหนั้นหรอกหรือเป็นเจ้าห้าที่ไปขุดออกมาบอกว่าจะเอามาให้ทุกคนชิมตอนงานรวมญาติในเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ หยูเหวินห้าอ้าปากเหวอดวงตาเบิกกว้างเกียรติยศเล่าเกียรติยศของประมุขแห่งประเทศอยู่ที่ไหน เห็นเพียงเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งหันขวับไปอย่างรวดเร็วราวกับแม่สิงโตที่โมโหหันไปอ้าปากพร้อมจะขย้ำเสียงคำรามอย่างกราดเกรี้ยวราวกับจะพังทลายหลังคาของตำหนักฉินคุนให้พังครืนลงมาหลานห้าเอาออกมาไม่เช่นนั้นจะตีขาเจ้าให้หักเชียว หอยู่เหวินห้าขาอ่อนทันทีรีบประคองไหล่ของหยวนชิงหลิงเอาไว้ผลักนางให้ยืนบังหน้าเอาไว้ไม่สนใจสายตาดูถูกของหยวนชิงหลิง อธิบายว่าท่านย่าฟังข้าอธิบายก่อนเล่านี้ไม่ผิดข้าเป็นคนขุดมาแต่ข้าส่งต่อให้เสด็จปู่ไปแล้ว ไท่ซ่างหวงนิ่งอึ้งยืนขึ้นมามองหอยู่เหวินห้าอย่างประหลาดใจ อะไรนะเหล้าที่เจ้ามอบให้ข้าก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเป็นของท่านป้าใหญ่หรือทำให้เจ้าไม่บอกตั้งแต่แรกใบหน้าที่ประหลาดใจเปลี่ยนเป็นโมโหขึ้นมาอย่างกระทันหันตำหนิอย่างด้วยวาจาที่เต็มไปด้วยเหตุผลว่ามีอย่างที่ไหนกันยิ่งอยู่ก็ยิ่งไร้กฎระเบียบเหล้าหอรุ่ยเอ๋อหงของท่านย่าเจ้าไปขุดมาได้อย่างไรนั่นมันฝังอยู่ในดินเกือบจะร้อยปีแล้วล้ำค่าแค่ไหนเจ้ารู้หรือไม่เหล้าแก้วหนึ่งมีค่ามากกว่าร้อยตำลึงช่างเหลวไหลจริงๆไม่เห็นผู้อาวุโสอยู่ในสายตาเหลวไหลเหลวไหลที่สุด พูดจบก็เข้าไปประคองเจ้าหญิงใหญ่ชิ่งอธิบายอย่างดิบดีจากนั้นก็มองอยู่เหวินห้าอย่างดุดันแวบหนึ่งใส่หัวไปข้าไม่มีทางให้อภัยเจ้า อยู่เหวินห้าก้มหน้าลงในใจรู้สึกไม่ยุติธรรมเป็นอย่างยิ่ง